สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ เรือฮ่องกงอับปาง สูญหาย ยี่สิบเจ็ด ชีวิต ฤทธิ์ไต้ฝุ่นชบาทำเรือเครนลอยน้ำอับปางนอกชายฝั่งฮ่องกง สูญหาย ยี่สิบเจ็ด คน ภาพนาทีระทึกขณะที่เจ้าหน้าที่ฮ่องกงได้ช่วยชีวิตลูกเรือสุดระทึกกลางทะเลหลังจากที่เรือเครนลอยน้ำขนาดใหญ่ได้แตกและอับปางลงจากอิทธิพลของพายุไต้ฝุ่นชบาที่ทำให้ลูกเรือ ยี่สิบเจ็ด คนสูญหายในท้องทะเล เจ้าหน้าที่ทำการช่วยเหลือได้เพียงแค่ สาม ชีวิต รายงานได้ระบุว่าเรือเครนลำดังกล่าวนั้นอยู่ห่างจากฮ่องกงไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ หนึ่งร้อยหกสิบ ไมล์ทะเล และได้รับความเสียหายอย่างหนัก และแตกเป็นสองส่วนก่อนที่จะปาง และเป็นเหตุให้ลูกเรือ สามสิบ คนต้องสละเรือ โดยลูกเรือ สาม คนได้รับการช่วยเหลือขึ้นมาจากทะเลเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาของวันเสาร์ที่ สอง กรกฎาคมตามเวลาท้องถิ่น ซึ่งจากภาพจะเห็นว่าเจ้าหน้าที่ต้องโรยตัวจากเฮลิคอปเตอร์ลงไปยังเรือด้านล่างและช่วยเหลือผู้ประสบภัยขึ้นมาท่ามกลางสภาพอากาศที่เลวร้าย ขณะที่เรือกลบางส่วนนั้นยังลอยอยู่ที่ผิวของน้ำทะเล ท่ามกลางทะเลที่บ้าคลั่งจากอิทธิพลของพายุไต้ฝุ่นชบา ขอขอบคุณข่าวจากสยามสตรีท ดอท คอม ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ